เนี่ยตังค่าแอร์ก็ไม่ให้อะ
แม่จ่ายให้หนู
แม่ใจเลย
เอามามา
แม่ลูกแน่
ก็พี่พี่
แม่ก็เข้าไปอยู่
ใช่แม่ก็เข้าไปอยู่ใช่
ใช่
เอาตามมา ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ อืม
Smile Today. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Smile Today วันนี้นะคะเราก็จะขึ้นไปหาพี่กบกันนะคะ เดี๋ยว
เดี๋ยวรออะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะแกล้งพ่อแกล้งแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมกับพี่กบ ยังไงทุกคนก็รอดูนะคะ เราจะขึ้นไปหาพี่กบค่ะวันนี้ โอเคนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่บ้านของคุณปันนาโมแล้วนะคะ
มา
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้
อย่าอย่าดวงแล้ว
ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านของพี่กบแล้วนะคะ ที่แม่สอดค่ะ คุณปันนาค่ะไม่ใส่กางเกงในวีวีไม่ใส่กางเกงในอ่ะเปิดเปิดสิเปิดสิไม่ใส่กางเกงใน
บ้านเราบ้านเรา
ฝากช่องเพียมแพรวด้วยนะคะ
แน่ไม่ต้องไม่ต้องนะ
นี่ที่แบบเนี้ยเสียงหวาน
คุณพ่อคุณพ่อไม่ต้องนะ
ฝากเฟซบุ๊กมาที่สาย
เออมาลิสาด้วยนะคะหันหันหน้ามาสิเขาจะได้รู้
เออหันหันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ตอนนี้ก็มาถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะวางแผนกับพี่กบนะคะ
ยอมขอบตาแดง เอ๊ะมือเผลอเผลอ
พ่อกับแม่ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ พี่ นี่มานี่มานี่อีอีท้องแปดเดือนแล้วนี่โจโจจะจะอะไร นี่น้องพาพ่อกับแม่มาถึงที่บ้านแล้วเราจะแกล้งพ่อกับแม่ทะเลาะกันเรื่องแอร์ เราเราจะแกล้งทะเลาะกัน
อะไรทำไมไม่เอาตังค์มาสักทีเรื่องแอร์อ่ะ
เอาก็ไปเอาแล้วทำไมอ่ะ
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ อืม
ก็นี้ก็นี้เดจะ
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
ก็อะไรล่ะพี่
ทำไมไม่เอา
เนี่ย แอร์ก็มี
ตังค์มาให้สักทีอ่ะทำแบบนี้ทำไม YouTube ก็ดังอ่ะช่อง Smile Today อ่ะหืมตังค์แค่นี้ไม่มีให้เหรอ
ได้แบบนี้
อ่ะคาดคาดคาด
ไม่คุ้มไม่
อืม
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ตั้งกล้องแอบตั้งกล้องกันเลยนะคะผ่านผ่านเมื่อกี้ผ่านไหม
ผ่านไหม ไม่ต้องแอบหรอกเข้าไปทำเหมือนกับแบบเออคุยเล่นกับพี่กบแล้วก็แบบเออวันนี้เราก็มาหาพี่กบที่บ้านนะอะไรแบบนั้นแบบเนี้ย
ตั้งกล้องแอบตั้งกล้อง
แล้วก็ อยู่ๆก็ทำ
แอบตั้งกล้อง พี่ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเรียกพี่กบมาแล้วก็ไปพี่กบพี่กบ มานี่หน่อยสิ ค่าแอร์เมื่อไหร่จะให้
เลื่อนนานเนี่ยฮะ
อะไร
ให้ค่าแอร์อะไร
ไม่มีตังค์จะเอาอะไรเข้าค่าแอร์ ก็บอกว่าไม่มีเนี่ยแอร์พี่ก็มีแล้วอ่ะ
แอร์ แม่สตูก็ให้แล้วอ่ะ เนี่ยตังค่าแอร์ก็ไม่ให้อ่ะ
แม่หนูไม่มีตังค์ตังค์เขาภาษีหนูมา
โอ้ยทำ YouTube ก็ได้ตังค์เยอะแยะ
เอาก็พี่พี่เนี่ยพี่ทำยูทูบพี่ก็ได้ตังค์เยอะแยะ
ไม่เอาไม่เอา มันต้องรู้จัก
แม่จ่ายให้หนู
แม่ใจเลย
เอามามา
แม่ลูกแน่
ก็พี่พี่
แม่ก็เข้าไปอยู่
ใช่แม่ก็เข้าไปอยู่ใช่
ใช่
เอาตามมา
เอาเอาหมากออกก่อน
พี่
เอาเงินมา
ไหม
งั้น ตา ก็พี่แอร์ตัวเดียวจะอะไรนักหนาฮะ แอร์ตัวเดียวอะทำไม
ทุก
เนี่ยมีกินมีจนพุงออกแล้วยังไม่อิ่มหรอ
คิดว่าแอร์อาละห้าพันเหรอ
เนี่ยมาขอที่พ่อสิพ่อพี่กบเนี่ยขอค่าแอร์ตลอดเลยพ่อก็เข้าไปอยู่ใช่ไหม
อยู่ไปนั่งตากแอร์เย็นๆน่ะ
แล้วบลาบลาอะไรเนี่ย เข้าไปอยู่ไปเที่ยวไปเที่ยวนะ
พ่อก็เข้าไปอยู่พ่อใจ ให้พี่กบ
เออให้ให้พ่อใจ
พี่กบก็ให้ไปเลยไม่ต้องนี้ ไม่ต้องเอาตังค์
เงินพี่จิโกมีเยอะแยะละ
เออเงินพี่กบมีเยอะแยะ
เดือนก็เข้าหลายตังค์แล้ว
ฮ่า
พี่กบก็ กลับไปถอนเอาเลย
ถอนอะไร
เดี๋ยวน้องจะผ่อนเดือนละหนึ่งร้อย
อะไร
จะผ่อนแอร์ของพี่เดือนละหนึ่งร้อย
เดือนละหนึ่งร้อยกี่ชาติอะถึงจะหมด
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ได้ยังไง
เดือนละร้อย
สิบปีเองไม่เป็นไรหรอก
เอามา
สิบปี
เอาเก้าพันพอ
ก็พันอุ้ยลดแล้วลดแล้ว
แอร์ซื้อไปสองหมื่นอ่ะ
เก้าพันก็
เอามามาเก้าพันพอ
ได้ YouTube ไม่ถึงเก้าพันเลย
จะจ่ายไม่จ่าย
ก็บอกว่าไม่มี
งั้นถ้าไม่จ่ายเดี๋ยวให้
ห้าพันก็พอแล้วพี่น้องกัน
ให้ ให้ เอฟ ซี ไปฟังเพลงนี้ด้วย
พี่น้องกันห้าพันก็พอ
อ่าให้ เอฟ ซี ไปฟังเพลงนี้ด้วย
แล้วก็ฟรีใช่ไหม
อ่าเพลงใหม่พี่กบเนี่ยมา
แล้วก็ให้ฟรีเลยใช่ไหม
ฟัง สบุนเลย ฟัง เพลงใหม่พี่กบเนี่ย
เต้นเต้น
ถ้าเธอนั้นเป็นดวงจันทร์ฉันพร้อมจะเป็นอากาศคอยลมหายใจให้อยู่กับฉันนานนานถ้าเธอนั้นเป็นดวงจันทร์ฉันก็พร้อมจะเป็นดาวอยู่เคียงคู่กันความรักของเรามันตาวสัก มือกันไว้ อ่อนเห็นไทยว่าเลิกอะไรจะไม่ทำให้เธอเสียใจเพียงกุมมือกันไว้ อ่อนเห็นไทยว่าเลิกอะไรจะไม่ทำให้เธอเสียใจเธอ ขอแค่เธอจะมือฉัน แม้จะนานแค่ไหนก็จะมีแค่เราโอ้เธอ ขอแค่เธอจะมือฉันแม้โลกจะแตกสลายยังไงก็จะมีแค่เราเขาอาจรักเธอเท่าฟ้าแต่รู้ไหมฉันรักเธอเท่าอากาศ
ขอหน้ามันๆหน่อยค่ะมัน
เป็นแค่คนธรรมดาแต่ก็พร้อมทำสิ่งเพื่อนางฟ้าแม้อาจร้องเพลงนี้ก็เพราะแต่จะพยายามไปสุดจักรวาลแม้ทางเดินอาจจะยากลำบากขอเพียงวันพรุ่งนี้มีเธอก็มีแสงสว่าง
ถ้าเธอนั้นเป็นต้นไม้ฉันพร้อมจะเป็นอากาศขอให้ลมหายใจไปอยู่กับฉันนาน
พอพอพอลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เออค่าน้ำมันเองไม่ใช่
ๆยับ
แอร์ไม่ต้องอ๋อ พอแล้ว
ไอ้พ่ออยู่
เน่ๆฟังฟังแค่นี้พอ นั่นแหละ
แอร์น้องไม่ใจ
รอ รอยังไม่ได้ลง
ไม่ใจละค่าอูค่าแอร์
เดี๋ยวเนี่ยจะติดลิขสิทธิ์
ใจไม่ใจเอาไม่เอาไม่เอา ให้พ่อใจ
ใจเลย
แต่ไม่ไม่ได้คิดหรอ
อะไร หืม
ก็พี่อะ
หืม
ป้า
หืม
ก็น้องบอกว่าน้องไม่ใจ ไม่มีตังค์ จริงจัง ไม่มีตังค์ เอามามาดิมา
อะไร เริ่มเลยจะไปอาบน้ำอาบท่าแล้ว
เออ แค่นี้ก็ต้องอันนี้
啊，妈妈，他他当然呢，
แม่เนี่ยอะไรยังไงเนี่ยไม่ช่วยหนูเลย
也多爱八月。
แม่ไม่ปกป้องเลยนะพ่อจ่ายตังค์ให้ใช่ไหมคะ พ่อจ่ายตังค์ให้ใช่ไหมคะ พ่อก็ไม่มีตังค์ไปกวนประสาทพี่กบดีกว่าไปอ้อนต้องไปอ้อน พี่กบคะ เดี๋ยวอะไรอะ แค่นี้ก็ต้องอันนี้ เดี๋ยว
กางเกงในไม่ใส่
เดี๋ยวเกี่ยวกับพี่กบนะคะจะออกไปทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ก็ไม่มีที่ตรงนี้เลยเลย
อะไรสรุปยังไง
เออูเอเอไม่จ่าย
สรุปยังไง
เจ้าเนี่ยตายไหม
ไม่ แม่เนี่ยพี่กบเนี่ยจะเอาข้าว
啊，家给我妈妈的。
เนี่ยจะอันนี้อะไรก็อย่างนี้อย่างนี้
但是那个家给我就这个了。
เนี่ย ใช่ใจเกี่ยวว่ะจี นึกว่าไหนแม่
เจ้าของก็ไปอยู่
มันแค่ไม่กี่หมื่นเอง จะอะไร
เอาไปเอาไปเอาไป
ไม่ใช่งานมากกว่าวิ่งเลย
เออให้เสร็จแล้วเหรอ
ไม่ให้ห้าพัน
แม่ให้ห้าพัน แม่ให้เมื่อไหร่ห้าพัน
เออพูดเยอะใช่ไหมน่าเงี้ยให้หรอมา พูดเงี้ยให้
แม่ไม่มี
ตะโกน
ป้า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 งอพี่กบงอพี่กบ
我不还我是不是啊？
เอาไปไม่ต้องคอน จบจบกันคลิปนี้จบ
เอ้ยยอมจีคล้ายๆแหละจะตาหรอ
โอเคนะคะคลิปโอเคนี้นะคะก็มีเพชรตันนิตาไปพี่น้องๆกันเลยค่ะ
เพื่ออะไรให้แค่นี้
แค่นี้เหรอทุกคนเอาไปซื้อเสื้อผ้าได้หกตัวแล้วนะตัวละร้อยอ่าก็ทุกคนคลิปนี้นะคะก็ไม่รู้อะไรยังไงพ่อแม่นี่ใจดีเกินหน้าเกินตาไปละ
คนนี้ใคร
พี่โกว่าใจดีคนนี้ก็คนแปลกหน้าชื่อชื่อเควกอะไรคะ ชื่อเควก
ชัดๆขอชัดๆอ๋อ
ชื่อเควก
มาริสาค่ะ
มาริสาค่ะคลิปนี้ก็ bye bye ค่ะทุกคนกดไลค์ให้เกลด้วยนะคะก็กดแชร์
การแสดง
มาเป็นเพียงการแสดงค่ะ จริงๆแล้วเรา
สร้างเรื่องขึ้นมา
เราสร้างเรื่องขึ้นมาจริงๆแล้วเราเคยทะเลาะกันเรื่องแอร์จริงๆนะ <laughs> หยอกหยอกไปอ่ะทุกคน